สวัสดีจ้าเพื่อนๆ นี่ ต้นใหญ่ๆนี่ค่ะต้นลงไซ ลงหรือว่าดงเอื้อย
ลงไส้
ลงไซ เพราะว่ายายแพรเอาไปกินแล้วแซ่บแซ่บพี่น้อง
นี่ขนมไส้
นี่กินกับพริกกับป่น โอ้ ถลายถลาย น้องเอ๋ยโอ้ยพูดน่ะเอื้อย พี่อ้อม เอาเอื้อย
พี่
อุ้ย มีแต่ยอดงามๆพี่น้องจ๋า
พี่เห็นบ่พี่ย่างมาพี่ย่างมาพี่ไปมีหยอด ย่างลงมาย่างลงมา นี่ล่ะอ่ะ
เบิ่ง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 นี่เขาสิเก็บเด้อพี่น้องเด้อ เก็บจังซี่เนาะเอ้ยเนาะมันยังบ่ทันได้อันนั้นหลายปานใด
อืม อืม
นี่พี่น้องจ๋าเห็นบ่
เมื่อว่า
นี่ยอดลงยอดลงไซ
เก็บเอา เอาไปจิ้มป่นจิ้มลาบจิ้ม
แซ่ บแซ่บ มันมันรสชาตินี่ออกแซ่บมากเลยเพราะว่ายายแพรเอาไปกินแล้วเด้อ
มันอมเปรี้ยวอม
อมเปรี้ยวอมแบบว่า
เออ
อมมันๆมันเปรี้ยวๆนะเอื้อย
อืม เออแซ่บ
อุ้ยกำลังออกยอดเลยนี่ เพิ่นคือจังบ่พากันฮู้เนาะนี่ผักแซ่บผักแซ่บ พี่น้องเอ้ย เอื้อยกำลังเก็บ
เก็บเอา
พี่สาวนี่ก็ปวดหลังแฮงพี่น้องจ๋า แต่ก็พาน้องตะล่อนตะล่อนหาหม่องที่มันแบบ เออ นี่นี่มาเก็บเก็บ
เก็บเอาเก็บเอา เก็บเอา
นี่แหละจ้ะนี่ยอดลงไซเด้อพี่น้องตอนแรกน่ะยายแพรคิดว่ามันสิมีน้ำปลาต้นน้อยๆที่มันหายากที่จริงแล้วน่ะแถวหมู่บ้านเนี่ยค่ะ มันมีเด้อพี่น้องเด้อแต่คนก็พี่อ้อมเป็นหยังคนถึงบ่ชอบเก็บไปกินน่ะ
เขาบ่บ่บ่ค่อยรู้ ที่สิรู้ว่ากินได้ก็คือคนสมัยแต่กี้เข้าใจบ่
โอ้แต่มันแซ่บมากเลยนี่
คนสมัยแต่กี้จั่งค่อยสิรู้ว่ามันกินได้สมัยแต่กี้ที่
นี่อ่อนๆเลย
ที่ ที่เลี้ยงควาย
น้องจ๋านี่
ที่เลี้ยงควาย
งามๆเลย
ที่หลังควาย
แซ่บแซ่บแซ่บ
เอายองใส่พริกเกลือ
บ่ต้องไปซื้อผักอีหยังแบบ
อืม
อีหลีพี่น้องเขาบ่ได้ตั๋วเด้อมันแซ่บอีหลีเด้กินกับพริกกับป่น
กินกับลาบ กินกับลาบกินกับอั่นลาบปลาเข็งกินกับตำปลากินกับ
เอื้อย ข่อยห่อข้าวไปกินโรงงานมื้อนั้นข่อยห่อแค่บักพริกผงแล้วก็ชูรสใส่น้ำปลาซื่อๆแล้วข้อยก็ได้ยอดอันนี้ล่ะไป
แซ่บ
กับมื้อนั้นข่อยลงคลิปอยู่ข่อยต้มมาม่า ข่อยก็ใส่ได้ผักอันนี้แหมข่อยทิ้งผักอย่างอื่นเลยเด้เพราะมันแซ่บหลายนี่ นี่ พี่น้อง ข่อยบ่ได้เว้าเล่นเด้อลองเบิ่ง ผู้ใดเห็นคลิปข่อยแถวหมู่บ้านหนองโดนนี่ ก็ลองไปเก็บเบิ่งเก็บแล้วกินเบิ่งค่ะ
หมูตูมก็มี
นี่
กำลังสิออก
โอ้ ยนี่นี่ยอดนี่นี่นี่กำลังใหญ่ๆเลยนี่
ฮะ
นี่
อืม
โอ้ยมีแต่ยอดงามๆเออขาตะไคร้คลิป ตกต่ำลงไป
มา หงายหลังลงน้ำเอาแพ้
ตกต่ำลงไปในสาน้ำซะล่ะอุ้ยนี่เอื้อยนี่ยอดใหญ่ๆเลยนี่
หยิบมาอืมหยิบมา
อืม
ข้างหลังอะเห็นบ่
เก็บเก็บเก็บหลายๆอ่ะคลิปนี้จบเพียงเท่านี้เนาะค่ะเนาะขอเก็บผักกันเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
สวัสดีจ้า